สวัสดีนะคะท่านผู้ชม FC แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ 14 สิงหาคม พศ 2564 นะคะ วันนี้แอดก็จะมานำเสนอสูตรคำนวณของพระอาจารย์ชัยนะคะ ท่านให้มาราวอาทิตย์กว่าแล้วนะคะ ท่านผู้ชมแต่ว่าแอดยังไม่มีเวลาว่างลงคลิปให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ มัวแต่ตามสำนักอื่นนะคะ เพราะว่ามี FC โทรมาแบ่งปันจากหลายๆที่นะคะ ก็เลยยังไม่ได้ลงสูตรของท่านนะคะ วันนี้ก็พร้อมที่จะลงแล้วนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าสูตรของพระอาจารย์ชัยก็เคยเข้ามาหลายงวดติดนะคะ ประมาณ 4-5 งวดติดนะคะ แล้วก็จะหลุดไป2งวดแล้วนะคะ งวดที่ผ่านมาก็หลุดนะคะ งวดก่อนนู้นก็เฉียดนะคะ ก็หลุด2งวดแล้วค่ะท่านผู้ชม แต่งวดนี้อาจจะกลับเข้ามาใหม่ก็เป็นได้นะคะ ท่านผู้ชมใครจะไปรู้นะคะ เพราะว่าสูตรนี้ก็เคยเข้ามาตลอดเหมือนกันนะคะ แอดก็เลยอยากจะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาดูนะคะ เพราะว่าตัวเลขของสูตรพระอาจารย์ชัยก็เข้ากันจากหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ท่านผู้ชมแอดก็จดตัวเลขมาพร้อมแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปดูตัวเลขนะคะ ท่านผู้ชมแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชม พระอาจารย์บอกว่างวดที่ผ่านมาก็ตัดตัวที่ถูกออกนะคะ ก็เลยพลาดค่ะท่านผู้ชม ที่จริงสูตรของท่านก็จะให้มา อันนี้จะเป็นชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มก็จะมีคู่เด่น3คู่รอง3คู่ตัวกัน3นะคะ งวดนี้พระอาจารย์ก็เลยให้มาชุดเต็มนะคะ เพราะว่างวดก่อนก็ตัดตัวที่ถูกออกนะคะ ก็เลยพลาดค่ะ งวดนี้ก็ไม่แน่นะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่าตัวเลขของท่านก็ตรงกับหลายๆที่หลายๆอาจารย์นะคะ สูตรคำนวณจากพระอาจารย์ชัยนะคะ สูตรคำนวณจากพระอาจารย์ชัยนะคะ งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม พศ 2564 นะคะ วิ่งบนมี 5 มี 6 มี 7 นะคะ วิ่งบนมี 5 มี 6 มี 7 นะคะ จับคู่เด่นมี 2 5 5 2 2 6 6 2 2 7 7 2 นะคะ คู่รองจะมี 0 5 5 0 0660 0770 นะคะ ตัวกันจะมี 1551 1661 แล้วก็ 1771 นะคะ แต่ว่าตัวที่เด่นที่สุดของงวดนี้ก็จะมี 2552 2662 แล้วก็ 2772 นะคะ ตัวที่เด่นที่สุดก็จะมี 3 หางนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาดูนะคะ แล้วก็วิ่งล่างเด่น 4 กับ 5 นะคะ วิ่งล่างมี 4 กับ 5 นะคะ คู่เด่นจะมี 14 41 24 42 นะคะ ตัวรองนะคะ ตัวรอง 5115 กับ 5225 นะคะ ตัวรอง 5115 กับ 2552 นะคะ ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ วิ่งล่างก็มี 4 กับ 5 นะคะ คู่เด่นจะมี 14 กับ 24 นะคะ ก็จะตรงกับหลายๆที่เหมือนกันนะคะ 14 กับ 24 นะคะ ลองพิจารณาดูค่ะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ เพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะท่านผู้ชม แต่แอดเชื่อว่าตัวเลขสูตรคำนวณจากพระอาจารย์ชัยงวดนี้น่าจะเข้าอีกอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าจะตรงกับหลายอาจารย์หลายๆที่ที่แอดนำเสนอมานะคะ อย่างเช่น 0550 กับ 1551 นะคะ ก็จะตรงกับสูตรคำนวณจากโคราชนะคะ ที่ว่าสูตรบ้านนอกนะคะ ก็ชนกันนะคะ แล้วก็ 1771 ก็ชนกับเลขของแอดนะคะ แล้วก็ชนกับเลขของคุณลุงฝันแม่นนะคะ แฟนป้าหยัดนะคะ ที่คุณลุงให้ 1517 นะคะ ก็ตัดเล่นจะมี 15 กับ 17 นะคะ ก็จะชนกันค่ะ แล้วก็ 14 ค่ะ ของคุณลุงนะคะ ของคุณลุงฝันแม่นนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ ท่านผู้ชมว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ แล้วก็รีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ ถ้าชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าแอดก็นำเสนอ ให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมรับฟังเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ เพราะว่าตัวแอดเองก็ไม่ทราบนะคะ ว่าตัวเลขจะออกอะไรนะคะ ท่านผู้ชมทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับบุญและก็วาสนาล้วนๆนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่าตัวเลขก็น่าลงทุนมากๆนะคะ ก็ในแต่ละคลิปในแต่ละช็อตที่แอดนำเสนอมานะคะ ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เอาอีกเงี้ยวมาเดินตัดหน้าเนี่ย ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องของละออง channel ถูกหวยร่ำรวยไปกับสูตรแม่นๆ ของพระอาจารย์ชัยนะคะ สาธุค่ะ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะคะ ค่ะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ